สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักของลุงแดงทุกท่านวันนี้ ลุงแดงได้มีโอกาสมา พบท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับหลังจากห่างหายไปนานก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่า ลุงแดงมีธุระที่ต้อง แก้ไขเยอะเลยนะครับตอนนี้แล้วก็ เตรียมโครงการใหม่ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้ พบกับ โครงการใหม่ของลุงแดงนะครับแต่ วันนี้นะครับลุงแดงมาที่พลับพลาไชย ก็เลยใช้โอกาสเนี้ยอัปเดต ที่ดินโครงการที่พลับพลาไชยให้ท่านผู้ชมได้ได้เห็นอีกสัก ครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าที่ดินแปลงนี้ยังเหลืออีก สี่ล็อกนะครับสี่ล็อกนี้ก็ ปิด จบโครงการได้แล้วนะครับก็ ลุงแดงก็ยังรอท่านผู้ชมอยู่นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อลุงแดงเข้ามาชมกันนะครับวันนี้ลุงแดงมีการ อัปเดตให้ได้ชมกันว่าโครงการนี้อยู่ตรงไหนกำลังทำอะไรอยู่ถึงไหนแล้วมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ตามลุงแดงเข้าไปเลยนะครับก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ โครงการของลุงแดงที่หน้าวัดเขาดีสลักนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งหนึ่งล็อกนะหนึ่งล็อกหนึ่งร้อยตารางวา อ่าล็อกนี้ราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับท่านใดสนใจก็ ติดต่อเข้าไปชมได้นะครับเหลือแปลงเดียวนะครับที่วัดเขาดีสลักส่วนโครงการนี้ที่ลุงแดงกำลังจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมเนี่ย เหลือสี่ล็อกนะครับล็อกละหนึ่งงานหนึ่งงานสี่ล็อกนะครับก็เป็น ที่ที่มีธรรมชาติสวยงามนะครับมี วิวทิวทัศน์นะครับวิวภูเขาท้ายที่มีลำห้วยสาธารณะนะครับ เอาไว้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจรวมกันนะครับทั้งโครงการโครงการนี้แปดล็อกนะครับแต่ว่ามีการจองไปแล้วสี่ล็อกก็เหลือสี่ล็อกเล็กๆนะครับคือล็อกละหนึ่งงานหนึ่งงานก็เหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่ จะไปจับจองปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ ปลูกต้นไม้ไว้สักต้นสองต้นนะครับเพื่อ ให้มันร่มรื่นนะครับแล้วก็สวยงาม เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจสำหรับ วันหยุดยาวนะครับหรือว่าหลบเลี่ยง ความจอแจทั้งหลายในในเมืองเจริญนะครับเราก็ไป พักผ่อนกันที่โครงการของลุงแดงโครงการนี้ นะครับเอาละเดี๋ยวจะใช้เวลาท่านผู้ชมมากไป เข้าไปชมโครงการกับลุงแดงเลย อันนี้เป็นผังของโครงการนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าลุงแดงจัดไว้ทั้งหมดแปดล็อกแต่ว่ามีการจองไปแล้วสี่ล็อก ก็ยังเหลือล็อกเล็กๆอีกสี่ล็อกนะครับ สี่ล็อกนี้ก็มีเนื้อที่ ล็อกละหนึ่งงานหนึ่งงาน ก็ลุงแดงตั้งราคาไว้ที่งานละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ อันนี้เป็นเป็นวิวด้านหน้าด้านหน้าโครงการซึ่งพออยู่ในโครงการเนี่ยทุกแปลงจะได้เห็นวิวนี้เลยนะครับเป็นวิวภูเขา เกือบรอบเลยท่านผู้ชม แล้วก็ไฟฟ้าประปาก็มีถึงแล้วนะ เดี๋ยวเข้าไปชมในโครงการกันก็เริ่มต้นจากธงสีชมพูนี่เลยตรงไปนู่นเลยตรงไปยังลำห้วยสาธารณะข้างหลังนู่นนะครับ วันนี้โครงการนี้คึกคักหน่อยนะครับเพราะว่ามี ลูกค้าผู้ใจดีเข้ามาชมเข้ามาจับจองนะครับลูกค้าที่จับจองแล้วก็ นำลูกรังมาถมถมที่ที่ที่ ลูกค้าผู้ใจดีจองไว้นะครับคือยังไม่มีการโอนเลยแต่ว่า มาถมที่ไว้ก่อนแล้วนะครับก็คือมั่นใจได้เลยว่า มาจับจองที่ดินของลุงแดงเนี่ยก็ได้เป็นเจ้าของได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงที่จองไว้แน่นอนนะครับเพราะว่า ลุงแดงก็คอยติดตามดูอยู่ อย่างใกล้ชิดนะครับคือไม่มีปัญหาอะไรนะครับทุกท่านมาจองแล้วสามารถที่จะเอาต้นไม้เอาลูกรังอะไรมาถมได้ เอาต้นไม้มาปลูกได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ เพราะถือว่าได้เป็นลูกค้าของลุงแดงแล้วนะครับเดี๋ยวโฉนดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็โอนกรรมสิทธิ์กันนะครับตอนนี้ลุงแดงรังวัดไว้เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมจะเห็นหลักแดงๆอยู่ นะครับ เนี่ยจะเห็นหลักแดงๆแบบนี้เลยนะครับทุกแปลงนะครับลงหลักหมุดของที่ดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังยังไม่เรียบร้อยนักนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง บดอัดถนนใหม่อะไรใหม่แล้วก็รอ รอท่านผู้ชมมามามาจับจองให้ให้ให้ครบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว ต่อไปโครงการนี้ก็จะเป็นโครงการที่สวยงาม นะครับ แล้วก็ไม่แออัดด้วยเพราะว่าทั้งโครงการเนี่ยมีแปดล็อกนะครับแล้วก็บางท่านก็จองไปสองล็อกอย่างเงี้ยนะครับ ก็รับรองว่าไม่แออัดแล้วที่ที่หนึ่งหนึ่งงานหนึ่งงานที่ยังเหลืออยู่สี่ล็อกเนี่ย ก็เหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่ที่คิดว่าจะมีที่เล็กๆสักแปลงหนึ่งไว้ปลูกบ้านปลูกต้นไม้อยู่ อาศัยนะครับแล้วก็ไว้พักผ่อนเวลาวันหยุดงานหยุด หรือต้องการที่จะหลบเลี่ยง ความจอแจแออัดในเมืองเจริญนะครับก็มาพักอยู่ที่นี่ที่ดินหนึ่งงานเนี่ย ปลูกบ้านหนึ่งหลังปลูกต้นไม้สักหน่อย ไม่ต้องมากนะครับก็ เป็นที่ส่วนตัวที่สามารถที่จะให้ความสุขกายสบายใจกับเราได้ในระดับหนึ่งเลย แปลงตรงนี้มีลูกค้าจองแล้วนะแปลงตรงกลางนะครับส่วนที่เหลืออยู่ของฝั่ง ขวามือนี้ก็คือล็อกสุดท้ายที่ติดกับห้วยน้ำสาธารณะนะครับท่านผู้ชม ท่านใดที่ชอบชอบ ธรรมชาตินะครับ ป่าเขาลำน้ำอะไรเงี้ยนะครับก็มาจับจอง มาอยู่กันนะครับก็มีห้วยสาธารณะไว้ นั่งเล่นชมเล่นนะครับเวลา เช้าเช้าเย็นๆนะครับ ส่วนแปลง หนึ่งไร่ทางซ้ายมือเนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับภายในพื้นที่ก็มีต้นมะม่วงเป็นมะม่วงของ ของเดิมของเดิมเลยนะครับที่ติดอยู่กับที่นะครับเป็นมะม่วงต้นใหญ่เลยนะครับเผื่อท่านผู้ชมท่านใดที่ที่ต้องการร่มไม้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไป เอามาปลูกแล้วรอการเจริญเติบโตนะครับก็เหมาะเลยนะครับสำหรับ ที่ดินที่ยังเหลืออยู่อีกแปลงละหนึ่งงานหนึ่งงานเนี่ยเข้ามาชมดูก่อนนะครับใครชอบแปลงติดลำห้วยใครชอบแปลงที่มีต้นไม้ใหญ่อยู่ นะครับก็มาจับจองกัน ราคาก็อยู่ที่ล็อกละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวานะครับอันนี้เป็นด้านท้ายนะด้านท้ายนี่ เป็นห้วยสาธารณะนะครับซึ่งตอนนี้มีน้ำอยู่เกือบเต็มเลยน้ำไม่ท่วมเลยนะแปลงเออที่ดินทั้งโครงการนี่แหละไม่ใช่เฉพาะแปลงท้ายนี่นะ ทั้งโครงการเนี่ยน้ำไม่ท่วมนะครับ แล้วก็อยู่ในชุมชน ห่างจากอำเภออู่ทองเนี่ยสิบประมาณ สิบสี่ สิบห้า กิโลขับรถแป๊บเดียวนะครับ ขับรถแป๊บเดียวถึงอู่ทองแล้วอำเภออู่ทองมีห้างสรรพสินค้ามีโรงพยาบาลหลายแห่งห้างนี่ก็มีชื่อ ต่างๆกันไปเป็นห้างใหญ่ๆนะ นะครับคือ ที่ท่านผู้ชมอชอบเข้าไปจับจ่ายใช้สอยจะมีอยู่ในอำเภออู่ทองหมดเลยซึ่งห่างจาก ที่ดินโครงการนี้ประมาณ สิบสี่ สิบห้า กิโลเท่านั้นเองนะครับเนี่ยล็อกสุดท้ายตรงนี้ยังอยู่นะติดห้วยน้ำนะครับแล้วก็ตรงมะม่วงใหญ่ๆนั่น สามล็อกล็อกละหนึ่งงานนะครับก็ยังว่างอยู่ก็ยังรอ เจ้าของนะครับเจ้าของเดิมนะครับมาจับจองกัน มีเวลาว่างเข้ามาแวะชมนะครับเข้ามาแวะชมติดต่อลุงแดงเลยนะครับลุงแดงก็ ไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่พักนี้นะครับวันนี้มีโอกาสมาก็เลยมาแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมจะเข้ามาชมพื้นที่เนี่ยติดต่อลุงแดงก่อนนะครับถ้าจะพบจะพูดคุยกับลุงแดงเนี่ย ติดต่อลุงแดงล่วงหน้าหน่อยเดี๋ยวลุงแดงจะได้มารอท่านผู้ชมแล้วก็พาเข้าชมโครงการนี้กันนะครับ
สำหรับวันนี้ลุงแดงก็ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ